ใครในที่นี้เป็นบ้างคะที่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่าเหนื่อยง่ายระหว่างวัน ใครที่เป็นนะคะ ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน การที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่าเหนื่อยง่ายระหว่างวัน หลายคนมักจะคิดว่ามันเกิดจากการที่เราทำงานหนักๆ เราเครียดค่ะ แต่จริงๆแล้วมันมีหลายสาเหตุเลยนะคะทุกคน ซึ่งสาเหตุหลักๆนี้มันมักเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราค่ะ วันนี้แพรก็เลยได้รวม เจ็ด สาเหตุที่ทำให้เราเหนื่อยง่ายระหว่างวันมาฝากทุกคน เพื่อให้ทุกคนหลีกเลี่ยงพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ เจ็ด สาเหตุที่ว่านี้จะมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะสาเหตุข้อแรกคือเราไม่ออกกำลังกายเวลาเหนื่อยค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้มันเป็นการวนลูปความเหนื่อยนะทุกคน เพราะว่าการที่เราเหนื่อย เราไม่ออกกำลังกาย เราก็ไม่สดชื่น เราก็จะเหนื่อย เป็นวนลูปความเหนื่อยต่อไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทางออกก็คือเราควรแบ่งเวลามาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายสดชื่น อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ มีงานวิจัยมาแล้วนะคะ จากมหาวิทยาลัยจอร์เจีย แล้วก็อีกหลายแหล่งเลยที่พบว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที มันจะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกกระปี้กระเป๋าอย่างเห็นได้ชัดเลยละค่ะ ดังนั้นแม้เหนื่อยแค่ไหนอย่าลืมแบ่งเวลามาออกกำลังกายด้วยนะคะ สอง ดื่มน้ำไม่เพียงพอ ซึ่งข้อนี้ก็มีงานวิจัยจากหลายแหล่งเลยนะคะ ที่บอกว่าถ้าเราดื่มน้ำในปริมาณที่น้อยกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันนะคะ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ร่างกายจะเกิดภาวะขาดน้ำค่ะ เลือดของเราจะข้นขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจของเราจะช้าลง ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เลือดของเรานะคะนำพาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่เพียงพอค่ะ โดยเฉพาะส่วนสำคัญอย่างสมองของเรา ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เรามึนหรือว่ารู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียได้นั่นเองค่ะ สาม ทานอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ ข้อนี้ก็เป็นปฏิกิริยาของร่างกายนะคะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ ร่างกายจะเกิดภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กค่ะ ที่จะส่งผลไปให้ร่างกายของเราเหนื่อยล้า ไม่มีแรง เหนื่อยง่าย รวมไปถึงโมโหง่าย และไม่มีสมาธิอีกด้วยนะคะ ดังนั้นทางแก้ก็คือเราต้องทานอาหารที่มีธาตุเหล็กให้เพียงพอในปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันค่ะสำหรับอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงนะคะ ก็ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดง ถั่วแดง เต้าหู้ ไข่ก็ต้องเป็นทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะคะ ถั่ว ผักใบเขียว และที่สำคัญนะคะ ควรทานคู่กับอาหารที่มีวิตามินซีสูง เพราะมันจะช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สี่ ไม่ทานอาหารเช้า มื้อเช้าถือว่าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าในช่วงกลางคืนเราได้ใช้พลังงานไปหมดแล้ว พอตื่นเช้ามาเราก็จะไม่มีพลังงานหลงเหลือค่ะ การทานอาหารเช้าเข้าไปจึงเป็นการเติมพลังงานให้กับร่างกายของเรานะคะ สามารถนำไปใช้ได้ตลอดทั้งวันค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการเติมเชื้อเพลิง ให้ร่างกายของเรารู้สึกกระปี้กระเป๋า สามารถทำงานแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้นั่นเองนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ อาหารเช้าต้องเป็นอาหารเช้าที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ โดยเราควรเน้นอาหารเช้าที่มีธัญพืช โปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมัน และอาหารที่มีไขมันดีค่ะข้อที่ห้า คือการทานอาหารที่มีจังฟู้ดมากเกินไป รวมไปถึงอาหารที่มีน้ำตาลสูงด้วยนะคะ เพราะว่าอาหารจังฟู้ดค่ะมันจะมีทั้งโซเดียมไขมันแล้วก็น้ำตาลที่สูง การที่เราทานอาหารจังฟู้ดเข้าไปนะคะ มันจะทำให้น้ำตาลในร่างกายของเราเนี่ยพุ่งสูงปี๊ด ซึ่งทุกคนสังเกตไหมคะว่าตอนที่เรากินจังฟู้ดหรืออาหารที่เป็นของหวานไปใหม่ๆเนี่ยร่างกายของเรานะคะจะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ แต่มันเป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าพอผ่านไปสักระยะค่ะ น้ำตาลในร่างกายของเราก็จะลดลงปี๊ดเช่นกัน หรือสรุปง่ายๆก็คือการทานอาหารที่มีจังฟู้ดหรืออาหารที่มีน้ำตาลสูงนี้ มันจะทำให้น้ำตาลในร่างกายของเราขึ้นเร็วลงเร็ว หรือเป็นภาวะที่น้ำตาลสวิงค่ะ ซึ่งภาวะที่น้ำตาลสวิงนี่แหละมันทำให้ร่างกายของเรานะคะ รู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียง่าย รวมไปถึงหงุดหงิดง่ายด้วยนะคะ ดังนั้นทางแก้ก็คือเราควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารจังฟู้ดได้ก็ควรหลีกเลี่ยงด้วยนะคะหก คือการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ไม่ว่าจะเกิดจากการที่เรานอนไม่เพียงพอ นอนดึกนอนไม่เป็นเวลา สิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนทำให้ร่างกายของเราไม่มีสมาธินะคะ รวมไปถึงทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าในวันถัดไปด้วย ทางแก้ง่าย ๆ ก็คือ เราต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอให้ได้อย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ควรนอนให้เป็นเวลานาฬิกาชีวิต ไม่ควรนอนเกินช่วงเวลาตีสองนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองน่ะจะเป็นช่วงเวลาที่โกรทฮอร์โมนเราหลั่ง ดังนั้นดีที่สุดก็คือควรนอนช่วงสี่ทุ่มเนี่ยคือดีที่สุดนะคะทุกคน และที่สำคัญเราไม่ควรแบ่งเวลานะคะ ในการนอนจันทร์ถึงศุกร์กับเสาร์อาทิตย์ ควรนอนให้เหมือนกันทุกวันนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้อย่างแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ ทุกคนใครที่นอนเยอะเกินไปก็จะทำให้ร่างกายรู้สึกอ่อนล้า หรือว่าอ่อนเพลียง่ายในระหว่างวันได้เช่นกันนะคะ โดยใครที่นอนเกินวันละ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ จะทำให้ร่างกายนำไปสู่ภาวะง่วงนอนผิดปกติในเวลากลางวันค่ะ คือในเวลากลางวันนะคะ เราจะรู้สึกง่วง รู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียมากๆเลยละค่ะ ดังนั้นนะคะ นอนให้เพียงพอแต่ควรนอนอย่างพอดีด้วยนะคะเจ็ด คือการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปค่ะ เพราะว่าแอลกอฮอล์นะคะจะมีฤทธิ์เป็นยากดประสาททำให้การทำงานของระบบประสาทและสมองของเราช้าลงค่ะ ซึ่งนอกจากจะทำให้เรามีอาการซึมๆเหนื่อยๆแล้ว ยังอาจรบกวนการนอนหลับทำให้เรานอนหลับไม่ตรงเวลาที่ควรจะเป็น และอาจนำไปสู่อาการเหนื่อยล้าได้นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า หรือว่าเหนื่อยง่ายระหว่างวันค่ะ ซึ่งนอกจากการปรับพฤติกรรมดังกล่าวที่พูดไปแล้วข้างต้นนะคะ การทำจิตใจของเราให้รู้สึกผ่องใสอยู่เสมอ การแบ่งเวลาพักผ่อนนะคะ เพื่อให้สมองของเราปลอดโปร่ง หรือการปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตของเราไปบ้าง ก็จะช่วยให้เรามีพลังบวก และมีความสดชื่นจากภายในอย่างแท้จริงนะคะ คลิปหน้าจะมีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอะไรมาฝากทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามเพจบูโซนไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย